ค่ะวันนี้มาเจอฟิล์มและนิกกี้อีกแล้วนะคะ วันนี้เรากำลังเดินทางพาไปชมฤดูใบไม้ร่วงของที่นี่ ก็คือว่าช่วงนี้ใบไม้เริ่มเปลี่ยนสีเยอะมากแล้วเนาะ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าเราไปที่ไหนกัน ทางเดี๋ยวจะให้ชมบรรยากาศรอบๆนะคะ คือว่าช่วงนี้ต้นไม้ก็คือว่าเปลี่ยนสีหนักมากก็คือว่าไม่มีแทบจะไม่มีสีเขียวแล้ว อาจจะเป็นบางต้นที่แบบเขาเรียกกันนะสายพันธุ์ที่ต่างกัน ระหว่างที่เราจะ ไปก่อนถึง Hope นะคะ แล้วก็แวะข้างทางเนาะข้างทางก็คือว่าสวยเหมือนกันมันเหมือนแบบ เขาเรียกอะไรไม่แน่ใจอะนิกกี้มันดูรถอยู่ สวยไหมจ้า เดินไปสำรวจกันเลยค่ะ คือแบบสวยมาก ก็คือว่าตอนนี้ลมหนักมาก เมื่อกี้แบบ มาแล้วนก <laughs> แบบดูสิ <gasps> ดูเห็นน้ำไหมลมแรงมาก
Oh, look, look.
โอ้ ย
Big one.
yeah Oh my god ขึ้นรถดีกว่าดูแรงไหมผม <laughs> กระจาย <laughs> โอ้ ลมแรงมาก นิกกี้ได้บอกแล้วว่าเรากำลังไปที่ Yale ใช่ไหมนิกกี้ ก็คือว่าเป็นที่สวยอยู่เคยไปรอบหนึ่งแล้วนะจ๊ะเดี๋ยวรอบนี้จะถ่ายวิดีโอให้ดู คือสวยมากจริงๆอ่ะแล้วคือว่าช่วงนี้มันเป็นฤดูใบไม้ร่วงด้วยคือต้นไม้เป็นสี สวยมากเลยจ้า คือต้นไม้บังเห็นน้ำตกเล็กๆข้างบนด้วยเห็นไหม น่ารัก ก็ได้ถึงทางเข้า Hope แล้วนะคะ อีกไม่กี่นาทีก็จะถึงแล้วจ้า ได้ถึงแล้วนะคะ คือแบบอากาศเย็นมาก ตอนนี้อากาศประมาณ 12 บรรยากาศรอบๆให้ดูก็คือว่าตอนนี้น้ำเยอะมากจ้า คือแบบเยอะจริงๆ แบบ คือมานี่ต้องระวังอย่างมาก เพราะว่ามันน่ากลัว <laughs> ดูตอนแรกน้ำยังไม่เยอะขนาดนี้เลยค่ะ ก็เป็นเขาจะว่าเป็นภูเขา อันนี้ก็คือแบบเป็นอุโมงค์สำหรับทางรถไฟ ตรงนี้ก็เป็นทางรถไฟด้วยนะจ๊ะ ต่อไปเราก็จะไปเดินสำรวจกันค่ะ เฮ้ย เย็นมาก ดู เดินไปสำรวจข้างทางกัน แล้วคือนิกกี้กินอะไรนั่น ข้างหลังนั้น คือเมื่อไหร่ผมจะยาวก่อน <laughs> อันนี้คือรอยคนเขามาแคมปิ้งกันแน่ๆ โอ้ยอากาศเย็นมาก เดินกันต่อเลยค่ะ โอ้ยดูที่จมูกแดงหมดแล้ว เย็นมาก อุ๊ย สะดุด นี่ก็คือวิวบรรยากาศข้างหลัง เดินลงไปสำรวจเลยจ้า คือแบบสวยมาก ฟิล์มกำลังเดินลงไปอยู่ค่ะ ต้องแบบระวังให้มากเลย เพราะว่ามันอันตรายมากเลย จากที่เราได้ลงมาแล้วนะคะ จะให้ดูว่าน้ำมันไหลแรงขนาดไหน คือแบบ ตกไปนี่คือจะหน้าไม่เหลือ จะหน้าไม่รอดนะจ๊ะ The sea is so beautiful. สำรวจแล้วก็มานั่งพักกันนะคะ ดู เย็น I cannot remember. I take already. จากที่ลงไปสำรวจมาแล้ว เราก็จะเดินไปสำรวจข้างหน้าอีกรอบหนึ่งค่ะว่ามีอะไรที่น่าตื่นเต้นและสวยงามอีกไหม เย็น <laughs> ดูแบบสูงมาก สูงมาก เอ้ากดหรือยังเนี่ย ตอนนี้เรามาดูวิวกันนะคะ แล้วนี่ก็คือว่าทางรถไฟ หมุนไปรอบๆเลยจ้ะ หมุนไปรอบๆโอเค ทางรถไฟให้ดู ก็คือว่าตอนนี้เราอยู่มุมสูงนะคะ โอ้แบบสูงมากอุ้ยเดินลงข้างล่างกันต่อเลยค่ะ สวยไหม นี่ก็คืออุโมงค์ทางรถไฟนะคะ ตอนแรกที่เราอยู่คือ เรายืนอยู่ข้างบนนั้นที่เราถ่ายรูปกันเนาะ <laughs> เดินกลับรถกันดีกว่า <laughs> หนึ่งสองสามโอเค ตอนนี้ฟิล์มจะมาเก็บใบ ไปเล่นที่บ้านกันนะคะ เราเก็บใบนี้นะคะ เราจะเก็บไปเรื่อยๆเก็บไปเรื่อยๆแล้วก็จะเก็บอันนี้ด้วยนะคะโอ้ยโน่อันนี้จะเก็บใบใหญ่สุดๆโอ๊ยแล้วก็จะเก็บอันนี้ด้วยนะคะ แล้วก็จะเก็บให้หมดเลย เก็บให้หมด โอเค เก็บให้หมด ข้างบนนั้นจะน่าเป็นถนนใช่ ดู รถผ่าน ตอนนี้เราก็ได้เดินถึงรถแล้วนะคะ ยังไงก็คลิปนี้ขอฝากจบไว้แค่นี้แล้วกันเนาะ ยังไงก็ลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ มาดูกันว่าคลิปหน้าเราจะพาไปเที่ยวที่ไหนกันเนาะ บ๊ายบายค่ะ
Ba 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 da ba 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 da ba ba.